สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Math Entertain อีกรอบนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาชวนคุยหรืออธิบายเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่ปรากฏในหนังเรื่อง Gifted ผมเพิ่งเห็นนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันเข้า Netflix ด้วย ผมก็เลยอยากทำรีวิวอันใหม่นะครับ เพราะว่ารีวิวอันเก่าเนี่ยผมทำจากความทรงจำที่เคยดูเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว แล้วก็ทำให้เก็บรายละเอียดไม่ครบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีรายละเอียดให้ติดตามมากขึ้นนะครับ อันนี้รูปหน้าปก ดี วี ดี ที่ผมซื้อมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้รูปปกหลัง แต่ใน Netflix เนี่ยมันจะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปนี้ แนวหนังถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นคณิตศาสตร์เนี่ย แต่ว่าที่จริงไม่ต้องรู้เรื่องคณิตศาสตร์ก็ดูได้สนุกครับ แล้วก็เป็นแนวครอบครัวนะครับ ซาบซึ้งอบอุ่นประทับใจ ตอน สามสี่ ปีที่แล้วดูก็ดูไปแล้วนะ แต่พอเอามาดูใหม่ก็ยัง ซาบซึ้งน้ำตาไหลเลยนะ ดังนั้นสรุปว่าแนวหนังก็เป็นแนวแบบ ครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่เป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ อบอุ่นซาบซึ้งประทับใจนะครับ ดังนั้นใครมี Netflix เนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับอ่ะก็ขอเริ่ม spoil ส่วนที่เป็นคณิตศาสตร์ให้ฟังก็แล้วกันนะครับ อธิบายให้ฟังเผื่อใครสนใจคณิตศาสตร์โดยเฉพาะนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับก็คือจะมีฉากหนึ่งที่พระเอกนะครับแฟรงค์แอดเลอร์เนี่ยส่งลูกก็คือไม่ใช่ลูกเนาะหลานนะเนี่ยพระเอกนะครับส่งส่งหลานเรียนเข้าโรงเรียนนะ ไปเรียนวันแรกก็ได้เรื่องเลยนะก็คือ อ่าตอนแรกก็ครูก็ไม่รู้ไงว่าใครเป็นอัจฉริยะเนาะก็สอนไปตามปกติแหละหนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่กับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ แมรี่ก็เริ่มรำคาญแล้วนะแบบ มันง่ายเกินมาถามอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยโรงเรียนอะไรเนี่ยนะเริ่มเบื่อนะ ก็เลยแบบ เริ่มออกอาการเบื่อคุณครูก็เลยแบบอ่ะ อยากได้ยากกว่านี้ใช่ไหมก็สิบห้าบวกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่สักพักก็ เอ๊ะทำไมตอบเร็วจังก็เลยเอานี้ให้เนาะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็บวกแป๊บเดียวได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ย ครูชักงงเอ๊ะทำไมบวกเร็วจังนะอ่ะก็เลยลองซะเลยนะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณห้าสิบเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยซึ่งปกติเด็กอนุบาลหนึ่งหรือปหนึ่งเด็กเจ็ดขวบเนี่ย ไม่น่าจะคิดได้หรอกแต่ว่าแมรี่คิดได้นะครับต่อมาก็ถอด square root ได้อีกต่างหากเนี่ย ก็เริ่มเริ่มเริ่มแปลกแล้วนะแล้วก็มีการพูดถึงอ่า Trachtenberg Method นะครับอ่า Trachtenberg Method ก็คือเป็นเป็นเป็น method ที่ที่มีจริงๆในคณิตศาสตร์นะครับสามารถ search ใน Google ดูได้เลยเป็น กระบวนการ คิดเลขให้เร็วขึ้นนะสำหรับในเมืองไทยเนี่ยที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีหนังสือประเภทเรียกว่า Vedic Mathematics หรือว่าเวทคณิตนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะ มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมก็เคยอ่านด้วย อันนี้ก็จะเป็นทำให้คิดเลขเร็วขึ้นได้จริงๆนะครับเวทคณิตเนี่ย แต่ว่าที่จริงถ้าพูดเป็นคณิตศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Trachtenberg Method หรือว่าเวทคณิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วล่ะเพราะว่า เรามีเครื่องคิดเลขกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะดังนั้น นักคณิตศาสตร์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องคิดเลขเร็วแล้วก็คนที่คิดเลขเร็วก็ไม่จำเป็นจะต้องเก่งคณิตศาสตร์ด้วยนะครับดังนั้นเครื่องคิดเลขกับนักคณิตศาสตร์เนี่ย มันคนละอย่างกันนะ นักคณิตศาสตร์ถ้าอยากคิดเลขเร็วๆเนี่ยไม่ได้ต้องไปฝึก หรือว่าไปเรียนรู้ Trachtenberg Method หรือเวทคณิตอะไรทั้งนั้นแหละ ก็กดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้ แล้วตัวเลขมันใหญ่มากเนี่ยคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขไม่พอก็ใส่คอมพิวเตอร์แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นก็คืออันนี้ อธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับว่า Trachtenberg Method ในในเรื่องเนี่ยมีจริงนะครับในโลกจริง แต่ว่าไม่สำคัญสำหรับ นักคณิตศาสตร์ในปัจจุบันแล้วแน่นอนนะครับ อย่างที่สองเนี่ยพอสักพักเนี่ยครูเห็นแบบโห เก่งคณิตศาสตร์จังเลยนะ ก็เริ่มเอาสิ่งที่เรียกว่า College Algebra ให้แมรี่ทำก็มีฉากหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะที่แบบว่าแมรี่ทำข้อสอบเสร็จเร็วเกินเนี่ยก็เลยเตรียมข้อสอบเป็น College Algebra ซึ่งก็คือแบบพวกคณิตศาสตร์ระดับมต้นมปลายมาให้ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติของ หนังคณิตศาสตร์เนาะเวลาจะแสดงว่าเด็กเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็ต้องมีฉากที่ เด็กคิดเลขเร็วนั่นแหละนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรียกว่า concept หรือแนวคิดง่ายๆ ที่ทำให้ คนที่ไม่รู้คณิตศาสตร์เนี่ยเข้าใจได้นะครับ ว่าอ๋อคิดเลขเร็วเป็นอัจฉริยะแน่เลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงนี่ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับ ก็คือคนที่เก่งคณิตศาสตร์มากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดเลขเร็วก็ได้ก็คิดเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ ส่วนคนที่คิดเลขเร็วก็อาจจะไม่ใช่นักคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับ คณิตศาสตร์โดยทั่วไปก็คือ บางทฤษฎีบทคิดเป็นปีเลยนะ ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความเร็วแล้วล่ะ เกี่ยวกับว่าคิดออกหรือไม่ออกนะครับ อ่ะต่อมาอีกอันนึงที่ปรากฏในในเรื่องนะครับก็คือ grandmother นะครับ ก็มาเยี่ยมแมรี่นะครับ แล้วก็เอาหนังสือ ของ Charles Zimmer นะครับ ซึ่งก็คือเป็น Transition to Advanced Algebra เนี่ยมาให้อ่านด้วยนะ แล้วก็ แมรี่ก็ตอบว่าอ่านจบไปแล้วนะ ต่อไปก็จะอ่าน differential equations แล้วแล้วแบบโอ้โหแบบนะคืออันนี้ก็เป็นหนังเนาะว่าแบบเด็กประถมเนี่ยนะมานั่งอ่าน differential equations ละซึ่งไอ้ไอ้ differential equation นี้เขาเรียนกันปตรีนะครับ แต่ว่านั่นแหละเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเด็กอัจฉริยะไง ดังนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้นะนะครับ ว่าแบบแค่เด็กประถมก็อ่านของระดับปตรีแล้วอะไรเงี้ยนะครับมีมีจริงนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครรู้ประวัติของรามานุจันเนี่ย อันนั้นก็คือกระโดดข้ามสุดๆเลย คือสุดๆของสุดๆนะ ว่าแบบ กระโดดข้ามไปไกลก็คือจากเด็กที่จบมปลายเนี่ย แล้วก็ กระโดดข้ามไป เรียกว่า ได้ระดับสูงกว่าศาสตราจารย์นะก็คือ ปตรีปโทปเอกนี่ไม่เอาละกระโดดข้ามทีเดียวเลยเป็นศาสตราจารย์เลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ อันนี้และเป็นเรื่องจริงด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนส่วนเรื่องของ แมรี่ตรงนี้คือเป็นเรื่องแต่งเฉยๆนะครับ แต่ว่าเขาเอาคณิตศาสตร์จริงๆเนี่ยมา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 ผสมในเรื่องนะครับ ก็ดูสนุกสนานพอสมควรทีเดียวนะครับ ส่วนแนวครอบครัวก็ซาบซึ้งอบอุ่นประทับใจมากนะครับ โอเคอ่ะคราวนี้ integrals บ้างก็คือมันโผล่ครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ ยายเนี่ยครับ grandmother ของแมรี่เนี่ย พาแมรี่ไปเที่ยวที่บอสตันแมสซาชูเซตส์นะครับ แล้วก็ที่บอสตันแมสซาชูเซตส์เนี่ย ก็มีเรียกว่าพวก Harvard เอ็ม ไอ ที แล้วก็ Oaks Academy เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดถึง Oaks Academy ที่หลังนะ แต่ว่าเขาพาไปหาอาจารย์คนหนึ่งเนี่ย แล้วก็อาจารย์คนนั้นก็ทดสอบความ เป็นอัจฉริยะของแมรี่นะครับว่าอืมเก่งจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็คือให้พิสูจน์ สมการนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ย คือ professor ที่ตั้งโจทย์นะเขาก็ตั้งใจไม่ใส่ลบอะไม่ใส่ลบตรงเนี้ยนะครับ คือคือพอไม่ใส่ลบนี่มันก็เห็นแล้วนะว่า integral ตัวนี้มัน diverge อะดังนั้นก็คือโจทย์มันผิดนั่นแหละนะครับแต่ว่า professor ตั้งใจตั้งโจทย์ผิดดูซิเด็กจะดูออกไหมว่าโจทย์มันผิดอะไรเงี้ยนะครับสรุปว่าตอนหลังก็คือใส่ลบเข้าไปแล้วเด็กแก้ได้ด้วยนะโอ้โหเก่งมากเลยเด็กเด็กประถมอะไรเนี่ยนะมามาแก้ integral อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับเด็กเป็น อัจฉริยะทางคณิตศาสตร์แล้วเขาก็อ่านพวกเนี่ย transition to advanced algebra อ่าน diff equa ไปแล้วเนี่ยดังนั้นปัญหาตรงนี้เขาคงทำได้อยู่แล้วแหละนะอัจฉริยะสักอย่างเนาะอ่ะ ก็จบอีกอันนะครับ คราวนี้มันก็จะมี สอง อันนี้ด้วยนะ มีฉากฉากหนึ่งนะแมรี่นะครับได้ไปนั่งเรียนกับเด็กในมหาวิทยาลัยเลยครับเรียนทฤษฎีจำนวนนะครับ number theory เกี่ยวกับ partition function นะครับคนที่เป็น big name เลยเรื่อง partition เนี่ยนะครับในอดีตก็คือรามานุจันนะครับ แล้วก็ดังนั้นในในเรื่องเนี่ยเขาก็พูดถึง congruence ที่รามานุจันค้นพบด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ นี่อันนี้นะครับไม่ไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจคณิตศาสตร์ขนาดนั้นแค่อยากฟังเฉยๆนะก็คือ partition function เนี่ยมันเป็นการนับว่าจำนวนนับที่กำหนดให้เนี่ย มันเขียนออกมาเป็นผลบวกของจำนวนนับตัวอื่นได้กี่แบบประมาณนั้นนะกันแล้วแล้วก็เรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นอย่างเช่น ถ้าผมยกตัวอย่างนะครับ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีห้านะครับ แล้วก็มีสี่บวกหนึ่งแล้วก็ สามบวกสองแล้วก็สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามไม่นับแล้วกันนะ ผมเอาเรียงจากมากไปน้อยอย่างเดียวก็แล้วกันนะ ก็มีห้า สี่ หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปก็สองแล้วกันนะ ก็สองบวก หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง อ๋อมีขาดไปอันนึงนะครับ ขอโทษ มีสองบวกสองบวกหนึ่งก่อนนะ อ่า อย่างนี้ โอเค อันนี้ครบละ ดังนั้นเนี่ย ผมจะจะเห็นว่าผมสามารถเขียนห้าอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนตัวอื่นเนี่ย ได้ทั้งหมดกี่แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เราก็จะบอกว่า partition ของ ห้า มี เจ็ด ตัวนะครับ เนี่ย ไอ้ฟังก์ชัน p ตรงนี้แหละนะครับว่าโดยทั่วไป pn เท่ากับเท่าไหร่ก็คือต้องไปดูว่า n ตรงนี้นะครับที่กำหนดให้เนี่ย มันสามารถเขียนอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนนับตัวอื่นได้กี่แบบ อันนั้นเรียกว่า partition ของ n และไอตัว p ก็เรียกว่า partition function นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ย อันนี้คือ congruence ที่รามานุจันทร์ค้นพบนะครับ แล้วก็ปรากฏเล็กน้อยในเรื่องน่าจะเป็นอันนี้แหละ ผมไม่ทันเห็นกระดานนะ คือเขาก็โชว์แป๊บเดียวเนาะ เพราะว่า ที่ผมบอกไปว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่มีคณิตศาสตร์มาผสมเยอะแยะเนี่ยแต่ว่าถ้าใส่คณิตศาสตร์เยอะเกินไปเดี๋ยวคนดูที่ ไม่ได้ชอบคณิตศาสตร์จะดูไม่สนุกนะแต่ว่าพอใส่มาพอดีพอดีอย่างเงี้ยจะชอบหรือไม่ชอบคณิตศาสตร์ก็ดูได้สนุกแน่นอนนะ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมค่อยทำวิดีโอเฉพาะเกี่ยวกับรามานุจันเลยนะอันนี้อธิบายได้ยาวแล้วก็เล่าเรื่องได้ยาวมากเลยอ่ะผมโดยเฉพาะผมที่ทำงานด้านทฤษฎีจำนวนเนี่ยยังไงก็ประทับใจรามานุจันมากนะ เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีจำนวนหรือว่ารามานุจันหรือ partition function เนี่ยที่จริงในเมืองไทยเนี่ยมี มีศึกษาด้านนี้ด้วยสามคนนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะอ่าอย่างน้อยที่ที่สามคนที่ผมนึกออกก็คือมีอาจารย์บุญรอดยุทธานันท์แล้วก็อาจารย์สราชัย แล้วก็อาจารย์ดอนนี่นะครับ อ่าก่อนอื่นพูดถึงอาจารย์สราชัยก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ผมเนาะเรียงเรียงลงมาแล้วกันนะอ่าคนแรกนะครับอาจารย์สราชัย เป็นอาจารย์ที่มอนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อาจารย์จบจาก University of Illinois at Urbana-Champaign นะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ Professor Bruce Burns ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน partition เนี่ยนะครับ partition กับ Q series นะครับ แล้วก็คนที่สองก็คืออาจารย์บุญรอดยุทธานันท์ลูกศิษย์เดียวกันเลยนะก็คือเรียนที่ University of Illinois at Urbana-Champaign เหมือนกันแล้วก็เป็นลูกศิษย์ Bruce Burns เหมือนกัน แล้วก็ศึกษาเรื่อง partition กับ Q series เหมือนกัน แต่แน่นอนว่านี่คือใน ในตอนปอเอกนะตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วล่ะว่าอาจารย์สราชัยกับอาจารย์บุญรอดเนี่ยเขาทำวิจัยด้านไหนนะครับอ่าอีกคนนะครับเพิ่งจบมาใหม่ๆเลยนะเป็นรุ่นน้องผมเองเรียนที่ Penn State นะผมก็เรียน Penn State เหมือนกันนะแต่คนละอาจารย์กันนะผมศึกษาด้าน Analytic Number Theory โดยเฉพาะดังนั้นก็ จะศึกษากับโรเบิร์ตวอนส่วนอาจารย์ดอนนี่นะปัจจุบันอยู่ที่พระจอมเกล้า สักพระจอมหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแต่แต่ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่พระจอมแน่ๆแหละที่ผมจำได้นะก็คือสมัยปอเอกเนี่ยอาจารย์ดอนนี่ก็เรียนอยู่ที่ Penn State แล้วก็ทำงานวิจัยกับ Professor George Andrew ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Partition Function แล้วก็ Q Series แล้วก็ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อของรามานุจันทร์นะครับอ่ะเรียบร้อย ต่อไปครับ มาดูคณิตศาสตร์อันอื่นๆบ้างนะครับ อ่านี่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือ พี ดี อี หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Partial Differential Equations เนี่ยโดยเฉพาะอันนึงเนี่ยที่โผล่ในเรื่องนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของเรื่องก็คือ Navier-Stokes Equations นะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยหรือว่า พี ดี อี อันนึงที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นปัญหาที่ นักคณิตศาสตร์อยากแก้ให้ได้แต่ยังไม่มีใครแก้ได้นะครับ แล้วก็สถาบันเนี่ยนะครับ Clay Mathematics Institute นะครับก็ตั้งรางวัลไว้นะครับว่าถ้าใครแก้ Navier-Stokes Equation ได้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าถึงแม้ว่าจะตั้งรางวัลไว้เนี่ย ก็ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครแก้ได้นะครับ Navier-Stokes Equations เนี่ยปรากฏในในเรื่องก็คือแม่ของแมรี่นะครับเป็นนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งที่พยายามจะแก้ Navier-Stokes Equations นะครับแล้วก็ตอนที่ยายของแมรี่เนี่ยพาแมรี่ไปเที่ยวแล้วกันนะ เรียกว่าไปเที่ยวหรือไปทดสอบก็ไม่รู้นะ ทั้งเที่ยวทั้งทดสอบแล้วกันนะ ตอนที่ไป บอสตันก็มีฉากหนึ่งที่ ยายกับแมรี่เห็น ตัวนี้นะครับ Millennium Prize Problems นะครับ ก็คือปัญหาทางคณิตศาสตร์ เจ็ด ปัญหาที่มีความสำคัญมาก แล้วก็ มีค่าหัวก็คือถ้าใครแก้ข้อไหนก็ได้นะ เจ็ด ข้อนั้น ถ้าใครแก้ได้ก็จะได้รับรางวัล หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งอันนี้จริงๆเป็นอย่างน้อยด้วยซ้ำ เพราะว่าคงได้รางวัลอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ เพราะมันเป็นปัญหาสำคัญมาก ปัจจุบันนะครับ ปัญหามีทั้งหมด เจ็ด ข้อ และมีคนแก้ได้แล้ว หนึ่ง ข้อก็คือ Gregory Perlman นะครับ แก้ข้อที่เรียกว่า Poincaré Conjecture ได้นะครับ ดังนั้น เจ็ด ข้อเนี่ยมีคนแก้ไปแล้วแค่ข้อเดียวนะ อีก หก ข้อยังไม่มีใครแก้ได้นะครับ โอเค ดังนั้นตรงนี้ก็คือส่วนที่ ผมอธิบายฉากฉากหนึ่งไปแล้วนะทีเดียวเลยนะครับ ก็คือ อย่างแรกพูดถึง partial differential equation ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Navier-Stokes equations ซึ่งเป็นปัญหาที่มีค่าหัว หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็พูดรวมๆก็คือรางวัลเนี่ยตั้งขึ้นโดย Clay Mathematics Institute นะครับ เขาตั้งไว้ เจ็ด ปัญหา อันนี้คือหนึ่งในปัญหาที่มีค่าหัว หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อ แล้วก็มีคนแก้ไปแล้วข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ Poincaré Conjecture เดี๋ยวใครอยากอ่านรายละเอียดนี่ที่จริงผมใส่ไว้ในบล็อกผมด้วยนะครับ ก็คือหน้าตาอย่างเงี้ย อย่างเช่นอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีจำนวนโดยตรงเนี่ยก็คือ Riemann Hypothesis นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ Bird and Swinnerton Dyer Conjecture สองอันนี้เป็นทฤษฎีจำนวนนะครับ ส่วนสามเนี่ย P versus N P มันคล้ายๆเป็นคอมพิวเตอร์กับ เรียกว่าอะไรอะ algorithm complexity อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนนี้ไง อันที่สี่เนี่ย Navier-Stokes equation ก็คือเป็น partial differential equation อย่างหนึ่ง แล้วก็ปรากฏในหนังเรื่อง Gifted ด้วยนะครับ ส่วน ห้า หก นี่ใครอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ก็แล้วกันนะครับ นั้นเดี๋ยวพอผมโพสต์วิดีโอนี้ไว้ใน YouTube เนี่ยผมก็จะใส่ลิงก์ไปบล็อกผมให้ดูด้วยนะครับ ใครสนใจอย่างอยากอ่านรายละเอียดเนี่ยก็เข้าไปดูในบล็อกก็แล้วกันนะครับอ่ะ ดังนั้นตอนนี้ผม อธิบายตรงนี้ครบหมดแล้ว ต่อไปนะครับนี่ Oaks Academy นะครับก็คือมีฉากหนึ่งที่แบบว่า คุณครูใหญ่ที่ที่โรงเรียนเก่าของแมรี่เนี่ยก็เสนอว่าทำไมไม่ไปเรียน Oaks Academy นะเพราะว่าตรงนั้นนี่เหมาะกับเด็ก gifted มากกว่าเด็กที่มีพรสวรรค์เด็กที่เป็นอัจฉริยะเนี่ยเขาก็เรียนที่ Oaks Academy กันหมดเนี่ย Oaks Academy นี่มีมีจริงในในในโลกจริงนะครับไม่ได้มีเฉพาะในหนัง แล้วก็รวบรวมเด็กเก่งๆไว้ด้วยอย่างเช่นที่ ที่ Boston Massachusetts เนี่ย Oaks Academy ก็ ก็จะเป็น อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกับ กับ เอ็ม ไอ ที เนี่ยที่แวะมาสอนที่ Oaks Academy ด้วยอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนผมคิดว่าเขาก็มีอาจารย์ประจำอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็คือเด็กที่อยู่ที่ Oaks เนี่ยก็จะมีโอกาสนะทั้งทั้งที่อยู่ประถมหรือมัธยมก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสได้เรียนกับ professor ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกับ เอ็ม ไอ ที ด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นก็เป็นโอกาสอย่างดีมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะในในประเทศไทยที่จริงก็เราก็มีอะไรที่คล้ายๆ Oaks Academy เหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะ อย่างเช่นพวกโรงเรียนสาธิตเนี่ยที่จริงก็อยู่ในสังกัดมหาวิทยาลัย ดังนั้นก็อาจจะมีความคล้าย Oaks Academy ตรงนี้ตรงที่ว่าเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนี่แหละ แต่ว่าได้มาสอนในระดับ มัธยมให้ให้เด็กๆมัธยมด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่อันนั้นมันก็ไม่ถึงกับ Gifted อะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันก็กระจายไปทั่วทุกมหาวิทยาลัยแหละ นะ แต่ว่าตรงตรงที่ในในเรื่องเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์จาก Harvard เอ็ม ไอ ที นะเพราะเป็น Oaks Academy ที่อยู่ที่ Boston Massachusetts นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ในเมืองไทยแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็น Oaks Academy มากกว่าโรงเรียนสาธิตเนี่ยก็คือพวกโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอะไรเงี้ย แล้วก็ มีอาเควิสนะครับโรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยอันนี้ก็เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะนะก็จะมีเด็กเก่งๆไปสมัครเรียนที่มหิดลวิทย์กับกำเนิดวิทย์เยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วเขาก็คัดอาจารย์ที่เก่งๆไปสอนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็โรงเรียนที่อาจจะไม่ไม่ เรียกว่าไม่ใช่โรงเรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ แต่ก็มีชื่อเสียงอย่างมาก แล้วก็นักเรียนก็นิยมเรียนกันมาก จริงๆผมก็หนึ่งในนั้นน่ะสมัยเด็กๆก็คือเรียนที่เตรียมอุดมศึกษานะครับ แล้วก็ดังนั้นก็จะมีมหิดลวิทยานุสรณ์กำเนิดวิทย์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็มีอีกสองโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับมีห้าโรงเรียนที่ใกล้เคียงกับความเป็น Oaks Academy นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เอ็ม ไอ ที ก็บอกไปแล้วเนาะว่าอาจารย์ เอ็ม ไอ ที คือชื่อมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง แล้วก็ที่ Oaks Academy เนี่ยทั้ง Harvard กับ เอ็ม ไอ ที นะครับเขา ได้แวะไปช่วยสอนด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไป Cambridge University ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอย่างมากที่อยู่อังกฤษเนี่ย คือถ้าปรากฏในเรื่องก็คือยายอะยายแมรี่เป็น เป็นศิษย์เก่าที่ Cambridge นะครับเรียนคณิตศาสตร์ที่ Cambridge University เนี่ยดังนั้นผมถึงว่ามีฉากหนึ่งที่แบบเอาโจทย์ผิดๆให้เด็กเนี่ยโจทย์ผิดอย่างเงี้ยลืมใส่ลบเงี้ย แล้วยายเขาเรียนคณิตศาสตร์มาจบมาแล้วเนี่ยทำไมจะไม่รู้นะแต่ว่ากลายเป็นว่าในเรื่องเนี่ยเหมือนให้ยายไปยืนอยู่เฉยๆอะ แต่นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคือตามในเรื่องยายก็แก่มากแล้วนะครับดังนั้นอาจจะเกษียณไปนานจนแบบว่า คือลืมแล้วอ่ะไม่ไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้วแต่แค่แบบอยากเลี้ยงหลานที่เป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ให้เก่งๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็พูดถึง Cambridge เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าว่าเป็น ยายนะครับเป็นศิษย์เก่า Cambridge University นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ University of Florida เนี่ยอันนี้ไม่ได้ปรากฏแบบชัดเจนว่าที่จริงคือมหาวิทยาลัยไหนนะฮะแต่ว่าที่ผมเดาว่าเป็น University of Florida เพราะว่ามีฉากหนึ่งที่ผมพูดถึงว่าแมรี่ได้เข้าไปนั่งเรียน กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยเรียนเรียนทฤษฎีจำนวน partition function แล้วก็ congruence ของรามานุจันเนี่ยนะครับ ผมเดาว่าเป็น University of Florida นะครับ เพราะว่าอย่างแรกก็คือแมรี่อยู่ที่รัฐฟลอริดานะ แล้วก็มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านทฤษฎีจำนวน แล้วก็มีคนที่ทำเกี่ยวกับ partition Q series หรือว่าทฤษฎีจำนวนแบบรามานุจันเนี่ย ก็คืออยู่ที่ University of Florida นะครับ ก็คือ ผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าขอเรียกชื่อสั้นๆว่าอาราดีคริชนาแล้วกัน แล้วก็อีกคนคือแฟรงก์กาวานนะครับ อ่ะ อ๋อแล้วก็นี่คือรูปบล็อกผมอ่าหมดแล้วนะครับ ดังนั้นผมอธิบายคณิตศาสตร์คิดว่าน่าจะเยอะกว่าอันเดิมนะครับ ว่ามีคณิตศาสตร์อะไรบ้างที่ปรากฏในหนังเรื่อง Gifted เดี๋ยวพอจบอันนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ผมก็จะอัปเดตเป็น entertain มากขึ้นนะครับ คณิตศาสตร์เอาไว้ทีหลังก็แล้วกันนะ ขอพักเป็น entertain บ้างนะครับใครได้ดูแล้วก็มาชวนคุยกันได้นะครับ จะได้ มีทั้ง math ทั้ง entertain นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ